อย่างที่ช่อฟ้าบอกไว้เมื่อวานเนาะพี่น้องจ้าว่ามื้อแลงสิเฮ็ดเมี่ยงหมูว่าซั่นพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันอาทิตย์นะจ๊ะพี่น้องจ้าเนื่องจากว่าเมื่อคืนช่อฟ้าภาพตัดพี่น้องหลังจากกินเมี่ยงกินหยังกันแล้วก็กลับห้องก็ว่าสิมาตัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องจ้าแต่ว่าช่อฟ้าภาพตัดพี่น้องกำลังนั่งตัดคลิปอยู่ดีๆพี่น้องมันรู้สึกง่วงแฮงก็เลยเอนหัวลงเท่านั้นล่ะพี่น้องหลับไปเลยตื่นอีกทีตอนเช้าเลยจ้างึดเจ้าของคักแน่ก็บ่เคยเป็นแบบนี้เลยเด้อพี่น้องจ้ากลับมาที่เมี่ยงหมูของเฮาพี่น้องจ้าหลังจากที่ไปตลาดกลับมาแล้วพี่น้องจ้าก็สิมาเฮ็ดเมี่ยงหมูพี่น้องจ้า วิธีการทำก็ง่ายๆก่อนอื่นเราก็เอาหมูไปล้างทำความสะอาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พอล้างทำความสะอาดแล้วแล้วช่อฟ้าก็สิมาแลเอาเอ็นมันออกจ้ะพี่น้องจ้าเอ็นมันนี่เวลากินเพราะว่าเราลวกซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเราบ่ได้ต้มบ่ได้ตุ๋นพี่น้อง แค่ลวกให้มันสุกให้มันนุ่มๆซื่อๆเอ็นมันนี่ก็สิบ่เปื่อยเวลากินนี่ก็สิยำยากติดแข้วติดคางขนาดเลยพี่น้องจ้าช่อฟ้าก็เลยมาเลาะออกก่อนจ้าเลาะออกแล้วก็สิไปเฮ็ดเค็มไว้ไว้ถ้าอ่อมพี่น้องจ้า เพราะว่าชอบอันสังเกตพี่น้องช่อฟ้าสังเกตเบิ่งมันคือสิได้หลายเติบอยู่หั้นนะพี่น้องจ้าก็เลยว่าสิเฮ็ดเค็มไว้ถ้าอ่อมหั้นนะพี่น้องจ้าพอเราเอา เอ็นออกแล้วพี่น้องเราก็สิมาหั่นบางๆพี่น้องหั่นแล้วแล้วช่อฟ้าก็สิหมักจ้า ที่จริงก็คือถ้าเรามีเบกกิ้งโซดาพี่น้องกับเบกกิ้งโซดากับน้ำปลาสองอย่างพอพี่น้องจ้าแต่ว่าอยู่บ้านย่าบ่มีเบกกิ้งโซดาพี่น้องจ้าช่อฟ้าก็เลยใส่ไข่หน่วยหนึ่งหมักไว้ประมาณจักชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละพี่น้องจ้าให้มันนุ่มๆแหน่จักหน่อยหั้นนะพี่น้องจ้าจากนั้นเราก็มาล้างผักพี่น้องจ้ามื้อนี้ผักที่กินก็สิมีผักคอดกับผักกาดขาวพี่น้องกินเมี่ยงหมูกินเมี่ยงปลาแปะซงแปะซาพี่น้องจ้า บ้านนอกเฮากันก็สิเอิ้นแปะซะปลาแปะซะไก่จังซี่พี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือ ผักกาดขาวพี่น้องแต่ว่าช่อฟ้านี่ก็สิมักนี่มักกินผักคอดพี่น้องช่อฟ้าว่ามันหวานดีพี่น้องจ้าแล้วก็กรอบกรอบ แล้วก็ซุมื้อนี่ก็มีขายทั่วไปหลายหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่กี้ก็หากินยากแล้วก็แพงเติบอยู่โลละ150 160บาทเดี๋ยวนี้ก็ไคแน่อยู่พี่น้องโลละ120มา120ถามว่า120ถูกบ่มันก็บ่ถูกดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็ไคแน่กว่าแตะกี้เนาะแล้วก็ช่อฟ้าซื้อมา3ต้นพี่น้อง3ต้นนี่ก็บ่ฮอดโลดอกพี่น้องประมาณ5ขีด6ขีดนี่ล่ะจ้า เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบัดนี้ผักแกล้มเฮาก็สิมีผักซี่พี่น้องผักหอมป้อมบ้านเฮาหั่นล่ะ ผักซี่แล้วก็อัน ผักสะระแหน่ต้นหอมพี่น้องจ้าล้างผักมีซี่ใบแล้วแล้วบัดนี้ช่อฟ้าก็สิมาปั้นน้ำจิ้มจ้าพี่น้องน้ำจิ้มช่อฟ้าก็ปั้นง่ายๆพี่น้องอันนี้สูตรกินเมี่ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะช่อฟ้าสิบ่ได้ไทถั่วตัดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเวลากินสิมีถั่วทอดแกล้มอยู่จ้าสูตรปั้นน้ำจิ้มช่อฟ้าก็ง่ายๆพี่น้องจ้าใส่ฮากผักซี่ลงไป2ฮากเบิ่งนึงนี่แล้วก็กระเทียมกระเทียมก็หลายเติบพี่น้องแล้วก็พริก พริกนี่ก็บ่หลายปานใดกำมือนึงเพราะว่า อันอยู่บ้านนี่ก็บ่ค่อยมีคนกินเผ็ดคักพี่น้องจ้าช่อฟ้าก็สิกินเผ็ดกว่าหมู่แล้วล่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลจ้าน้ำตาลนี่ใส่ไว้3ช้อนพี่น้องจ้าใส่เกลือไปนิดนึงพี่น้องจ้า แล้วก็เติมน้ำต้มซุปพี่น้องน้ำต้มซุปช่อฟ้าใส่ไป4ช้อนน้ำปลา3ช้อนพี่น้องจ้า แล้วก็เอาไปปั้นพี่น้องพอปั้นแหลกแล้วช่อฟ้าก็มาเอาอันใบหอมเด้อพี่น้องอันนี้เป็นใบมันก็สิมีฮากนำแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่อฟ้าว่า ใส่ใบมันพร้อมมันจังแซ่บมันจังหอมนะพี่น้องจ้าใส่ใบผักชีแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เอาอัน บักนาวใส่พี่น้อง น้ำบักนาวช่อฟ้าบีบไว้พี่น้อง บีบไว้ทั้งหมดหกหน่วยพี่น้องจ้า ก็บีบไว้แล้วก็เทลงไป ตอนแรกก็เทลงไปครึ่งหนึ่งก่อนพี่น้อง แล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง ซิมซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันเทื่อมันส้มโพดมันสิเอาคืนบ่ได้นะพี่น้องจ้า แต่ว่าช่อฟ้าก็ตั้งใจไว้ก็คือเฮ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องจ้า น้ำจิ้มเมี่ยงนี่ต้องเปรี้ยวหวานพี่น้อง มันจั่งค่อยแซ่บ พอปั่นน้ำจิ้มแล้วพี่น้อง ช่อฟ้าก็ตั้งน้ำหม้อเดือดพอดีก็ไปลวกหมูพี่น้องจ้า บัดนี้ ลวกหมูแล้วแล้วก็หน้าตาประมาณนี้พี่น้องจ้า จัดโต๊ะเรียบร้อย มีขนมจีนค่ะพี่น้อง มีขนมจีน มีผักกินแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำช่อฟ้ามาเด้อจ้า คุณพ่อคุณลูกเพิ่นก็ซัดกันเต็มที่แล้ว ตุ้มปั๊มตุ้มปั๊มแล้ว ถืกใจคัก เพราะว่ามื้อนี้เป็นเมนูรีเควสต์เด้พี่น้องนี่ อันพ่อเพิ่นถามหนู วันนี้อยากกินอะไรว่าซั่น เพิ่นถามลูกสาวเพิ่นน่ะนะ อยากกินอะไรว่าซั่น ลูกสาวก็ว่าอยากกินเมี่ยงหมูว่าซั่น ก็เลยจัดให้พี่น้องจ้า กินเมี่ยงหมู แซ่บๆ นัวๆ พี่น้องจ้า ซัดกันตุ้มตำตุ้มตำ มีแต่คำใหญ่ๆ เบิ่งคำพ่อเพิ่นกินเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งพี่น้อง ลาวสิกินคำใหญ่ปานใด ลาวแซ่บคักอีหลี ลาวมักคักเติบอยู่พี่น้องจ้า พู้นมีการโซ่หมูพร้อม กินคำใหญ่ๆ มันค่อยสะใจเพิ่นว่าพี่น้อง ใส่หมูแล้วก็ใส่ถั่ว ใส่ถั่วแล้ว แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดเด้อบัดนี้พี่น้องจ้า เอาคำแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยัง คำตาสวดพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า